มีเงินเท่ากับมีโอกาสทุกคนเห็นด้วยกับคำพูดนี้ไหมครับ ต้องยอมรับครับว่าโอกาสในชีวิตหลาย ๆ อย่างเนี่ยจำเป็นต้องใช้เงินประกอบด้วยนะ เช่นถ้าเกิดว่าวันนี้ครับเราเห็นลู่ทางทำธุรกิจ เห็นโอกาสในธุรกิจใหม่ ๆ แต่เราไม่มีเงินเริ่มต้นเนี่ยเราก็ไม่สามารถทำธุรกิจนั้นได้จริงไหมครับ หรือถ้าเกิดว่าเราต้องการเงินก้อนเร่งด่วนมาใช้จ่ายค่าใช้จ่ายที่สำคัญในชีวิตเราอะครับไม่ว่าจะเป็นค่ารักษาพยาบาล ค่าเทอมลูก หรือว่าค่าใช้จ่ายอื่น ๆ แต่ว่าเรามีเงินไม่พอครับไอ้เรื่องเหล่านี้ครับมันอาจจะสร้างปัญหาทางการเงินระยะยาวให้กับชีวิตเราได้ทั้งนั้นเลยนะ ดังนั้นผมถึงบอกนะครับว่าการมีเงินเนี่ยเท่ากับการเปิดโอกาสให้กับชีวิตของเราเลยนะครับ ซึ่งวันนี้ครับผมมีผลิตภัณฑ์สำหรับคนที่ต้องการเงินก้อนมาต่อยอดโอกาสให้กับชีวิตครับ กับสินเชื่อบ้านแลกเงิน หรือสินเชื่ออเนกประสงค์จากธนาคาร ซีไอเอ็มบี ไทยนะครับที่มีความน่าสนใจทั้งเรื่องดอกเบี้ย และโปรโมชั่นต่างๆเนี่ยผมว่าน่าสนใจมากๆเลย เดี๋ยวผมจะสรุปให้ฟังครับ สวัสดีครับ ผมวิทย์อิทธิศักดิ์นะครับ อย่างที่ผมบอกไปตอนต้นคลิปนะครับว่าการมีเงินเนี่ยเท่ากับการเปิดโอกาสให้กับชีวิตของพวกเราทุกคน ผมเชื่อว่าทุกคนเนี่ยน่าจะเห็นด้วยกับประโยคนี้นะครับ อย่างในช่วง สองถึงสาม ปีที่ผ่านมานี้เนี่ยเราเห็นภาพนี้ชัดกันมากๆเลยนะครับ เพราะเราเพิ่งผ่านวิกฤตใหญ่กันมานะครับ ที่ผ่านมาครับเราได้เห็นธุรกิจทั้งธุรกิจขนาดเล็ก ธุรกิจขนาดใหญ่ เอส เอ็ม อี เนี่ยนะครับเจอปัญหาขาดสภาพคล่อง ไม่สามารถหาเงินมาหมุนเวียนธุรกิจได้ทันนะครับ จนทำให้หลายธุรกิจครับล้มหายตายจากไปก็มีนะ และความน่ากลัวกว่านั้นครับไม่ใช่แค่ภาคธุรกิจนะ ภาคครัวเรือนก็กำลังประสบปัญหานี้เหมือนกันครับ หลาย ๆ ครอบครัวครับกำลังเจอปัญหาหนี้สินรุมเร้า ปัญหาด้านการเงินหมุนเงินไม่ทันนะครับ จนอาจทำให้ชีวิตสะดุดแล้วก็ล้มไปเลยก็มีนะ ถ้าใครติดตามผมมาตลอดนะครับ จะเห็นว่าผมเนี่ยให้ความสำคัญกับคำว่าสภาพคล่องทางการเงินมาก ๆ เลยนะครับ เพราะว่าสภาพคล่องทางการเงินเนี่ยมันจะเป็นตัวที่บอกเลยครับว่าเราจะเป็นคนที่มีชีวิตการเงินที่ดีหรือไม่ดีนะฮะ แต่ปัจจุบันนะครับก็ต้องยอมรับนะครับว่าค่าใช้จ่ายต่างๆ ที่มันเกิดขึ้นในชีวิตของพวกเราเนี่ยมันปรับตัวขึ้นสูงมากๆ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเกิดว่าบางครอบครัวที่มีลูกแล้วอะครับต้องบอกว่าค่าเทอมโรงเรียนเอกชนนะครับของน้องๆเนี่ยไม่ใช่ถูกๆเลยนะครับ หลาย ๆ โรงเรียนนะครับก็ขึ้นไปในระดับหลักแสนถึงหลายแสนก็มีนะ หรือโดยเฉพาะกลุ่มคนที่ทำธุรกิจนะครับ ถ้าวันนี้ต่อให้เราเห็นโอกาสแล้วนะครับ แต่ถ้ามันไม่มีเงินมาเริ่มต้นธุรกิจนะครับ เราก็ไม่สามารถเริ่มต้นอะไรได้ทั้งนั้นใช่ไหมและประเด็นนี้สำคัญด้วยนะครับ เพราะว่าธุรกิจบางธุรกิจนะครับจะมีช่วง peak time แค่อาจจะเป็นช่วงสั้นๆครับหกเดือนถึง หนึ่ง ปีเท่านั้น การที่เรามาเริ่มทำหลังจากนั้นเนี่ยตลาดมันอาจจะวายไปแล้วก็ได้ ความนิยมอาจจะหมดไปแล้วก็ได้ ดังนั้นโอกาสเนี่ยมันอาจจะมาแค่ในช่วงระยะเวลาสั้นๆ เท่านั้นเองนะ ซึ่งปัญหาทั้งหมดที่ผมเล่ามานี่แหละครับ ผมว่ามันเป็น pain point หลักๆ มากๆเลยครับสำหรับคนที่กำลังต้องการเงินสักก้อนหนึ่งมาใช้เป็นค่าใช้จ่ายสำคัญ หรือว่าเอามาเป็นเงินทุนหมุนเวียนเพื่อเริ่มต้นธุรกิจนะครับ ดังนั้นวันนี้ครับผมเลยมีผลิตภัณฑ์นะครับสินเชื่อบ้านแลกเงิน หรือสินเชื่ออเนกประสงค์จากธนาคาร ซี ไอ เอ็ม บี ไทยฮะแต่ก่อนอื่นเลยนะครับผมอยากแนะนำก่อนครับว่าสินเชื่อบ้านแลกเงินที่เรากำลังคุยกันเนี่ยครับเป็นสินเชื่อประเภทไหนนะครับสินเชื่อบ้านแลกเงินนะครับเป็นสินเชื่อที่อยู่ในกลุ่มสินเชื่ออเนกประสงค์นะครับไม่ว่าจะเป็นบ้านทาวน์โฮมคอนโดอาคารพาณิชย์ตึกแถวนะครับหรือว่าออฟฟิศนะครับเราสามารถนำเอาสินทรัพย์ตรงนี้นะครับมาจำนองและของเงินก้อนออกมาได้ครับคอนเซปต์ง่ายๆแค่นี้เองครับและแน่นอนครับการที่เราเอาอสังหาริมทรัพย์เป็นหลักประกันเนี่ยจุดเด่นสำคัญของสินเชื่อประเภทนี้เนี่ยคืออัตราดอกเบี้ยต่ำครับถ้าเกิดว่าไปเทียบกับสินเชื่อประเภทอื่นๆครับยกตัวอย่างเช่นถ้าเกิดไปเทียบกับพวกสินเชื่อส่วนบุคคลนะครับยี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์บัตรกดเงินสดก็ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมครับแต่สินเชื่อกลุ่มบ้านแลกเงินเนี่ยอัตราดอกเบี้ยอยู่ที่ประมาณ หกถึงเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ต่อปีเท่านั้นเองถูกกว่ากันเยอะมากๆเลยครับและนอกเหนือจากดอกเบี้ยต่ำนะครับระยะเวลาผ่อนชำระก็นานอีกด้วยครับเนื่องจากเขาเอาอสังหาริมทรัพย์เป็นหลักประกันใช่ไหมครับและพอผ่อนได้นานครับมันก็จะทำให้ค่างวดผ่อนชำระที่เราจ่ายในแต่ละเดือนเนี่ยไม่สูงจนเกินไปทำให้สภาพคล่องทางการเงินของเราดีขึ้นอีกด้วยนะครับผมถึงแนะนำมากๆครับว่าการเลือกใช้สินเชื่อบ้านแลกเงินในการกู้เอาเงินก้อนออกมาเนี่ยมันเหมาะมากกว่าการไปเลือกใช้สินเชื่อตัวอื่นๆครับเพราะว่าทั้งดอกเบี้ยแล้วก็ค่างวดต่างๆเนี่ยมันถูกกว่ากันเยอะเลยฮะทีนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดนะครับของสินเชื่อบ้านแลกเงินหรือสินเชื่ออเนกประสงค์จากธนาคาร ซี ไอ เอ็ม บี ไทยกันนะครับเรื่องแรกครับเขาให้ดอกเบี้ยต่ำนะครับดอกเบี้ยคงที่ปีแรกเริ่มต้นแค่ สามจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีเท่านั้นเองนะครับและถ้าคิดเฉลี่ยออกมาในช่วงสามปีแรกนะครับดอกเบี้ยจะอยู่แค่ ห้าจุดสามเก้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีเท่านั้นเองนะครับซึ่งอัตราดอกเบี้ยนี้นะครับทุกคนก็สามารถไปเลือกได้ด้วยนะว่าจะทำประกันหรือไม่ทำประกันนะครับตามหน้าเว็บไซต์ที่ผมขึ้นมาเลยนะฮะโดยแน่นอนนะครับว่าดอกเบี้ยสองตัวเนี่ยก็จะมีความแตกต่างกันเล็กน้อยนะครับและจุดเด่นข้อที่สองนะครับคือเขาให้วงเงินสูงสุดถึง สามสิบ ล้านบาทนะครับเริ่มต้นที่ สามแสน ไปสูงสุดที่ สามสิบ ล้านบาทเลยนะครับตอบโจทย์ทุกความต้องการการใช้เงินของเราเลยครับไม่ว่าเราจะไปซ่อมแซมตกแต่งต่อเติมบ้านนะครับหรือเราจะกู้เพื่อรวมหนี้ที่ดอกเบี้ยแพงๆจากที่อื่นหลายๆตัวครับรวมมาอยู่ที่เดียวกันอยู่กับ ซี ไอ เอ็ม บี ไทยก็ได้ครับหรือว่าใครจะใช้เป็นเงินหมุนเวียนทำธุรกิจมาเริ่มต้นทำธุรกิจอย่างที่ผมเล่าไปในช่วงต้นคลิปก็ได้เหมือนกันฮะหรือว่าจะใช้เป็นค่าใช้จ่ายส่วนตัวครับเช่นค่ารักษาพยาบาลส่งลูกเรียนต่อนะครับหรือค่าใช้จ่ายอื่นๆสามารถใช้ได้ตามที่เราต้องการเลยครับและจุดเด่นที่สามนะครับก็คือผ่อนสบายๆนานสูงสุดถึง ยี่สิบ ปีนะครับก็อย่างที่บอกไปครับว่าสินเชื่อตัวนี้เนี่ยมีอสังหาริมทรัพย์เป็นหลักประกันใช่ไหมครับดังนั้นเขาจึงให้เราผ่อนได้นานสูงสุด ยี่สิบ ปีครับพอระยะเวลาผ่อนนานแบบนี้มันทำให้ค่างวดผ่อนชำระของเราเนี่ยไม่สูงจนเกินไปครับ เพื่อให้ทุกคนเห็นภาพชัดเจนขึ้นนะครับ เดี๋ยวลองไปคำนวณกันเลยดีกว่าครับ เราจะไปคำนวณโดยใช้โปรแกรมที่หน้าเว็บไซต์ของธนาคาร ซี ไอ เอ็ม บี ไทยเลยนะครับ ลิงก์เว็บไซต์เดี๋ยวผมทิ้งไว้ให้ข้างล่างคอมเมนต์วิดีโอนี้นะครับ เราสามารถเลือกกรอกนะครับวงเงินที่เราต้องการรวมถึงตัวเลือกดอกเบี้ยนะครับ อย่างที่ผมบอกไปว่ามีให้เลือกแบบทำประกันกับไม่ทำ อันนี้ผมขอเลือกแบบทำประกันนะครับ และวงเงินกู้เนี่ยผมใช้ หนึ่ง ล้านบาท สมมุติผมต้องการวงเงินสักล้านหนึ่งนะครับ และผ่อนยาวสุดเลย ยี่สิบ ปีนะครับ กดคำนวณออกมาครับ เราผ่อนชำระต่อเดือนอยู่ที่ประมาณเดือนละ เจ็ดพันห้าร้อยห้าสิบ บาทต่อเดือนเท่านั้นเองนะครับ เห็นไหมว่ายอดผ่อนต่อเดือนเนี่ยไม่สูงนะครับ ผ่อนได้นานถึง ยี่สิบ ปีเลยครับ ซึ่งตรงนี้ผมอยากให้ทุกคนลองไปใช้โปรแกรมที่หน้าเว็บไซต์ ลองประมาณแล้วก็คำนวณดูก่อนนะครับ เพื่อวางแผนก่อนกู้นะฮะ เราจะได้รู้ครับว่าในยอดวงเงินที่เราต้องการเนี่ยและระยะเวลาที่เราต้องการผ่อนเนี่ยนะครับ คิดออกมาแล้วเราจะต้องผ่อนธนาคารเดือนละประมาณเท่าไหร่นะครับ เราจะได้วางแผนในการผ่อนชำระถูกครับ และจากในเคสตัวอย่างเนี่ยนะครับ ผมอยากจะเน้นเลยนะครับสำหรับคนที่วันนี้มีหนี้หลาย ๆ ตัวที่ดอกเบี้ยแพงๆครับ ไม่ว่าจะเป็นบัตรเครดิต บัตรกดเงินสด สินเชื่อส่วนบุคคล หรือแบบหนักๆเข้าเป็นสินเชื่อนอกระบบพวกนี้เนี่ยเราสามารถใช้วิธีรวมหนี้นะครับ รวมกันเป็นหนี้ก้อนเดียว ซึ่งอย่างที่เราเห็นครับว่าดอกเบี้ยเนี่ยลดลงมาเยอะมากนะ ยี่สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์เหลือแค่ประมาณ ห้าจุดสามเก้าเปอร์เซ็นต์เฉลี่ย สาม ปีนะครับ และค่างวดก็ลดลงมาเยอะมากๆนะครับล้านหนึ่งอ่ะผ่อนอยู่ที่ประมาณ เจ็ดพันห้าร้อย บาทเท่านั้นเอง และเรื่องที่สี่นะครับก็คือสินเชื่อตัวนี้ตอบโจทย์สำหรับกลุ่มพนักงานประจำนะครับหรือเจ้าของกิจการที่มีรายได้ต่อเดือน ห้าหมื่น บาทขึ้นไปนะครับจะสามารถใช้สินเชื่อตัวนี้ได้นะครับโดยธนาคารนะครับเขาก็จะมีเงื่อนไขตามประเภทรายได้ต่างๆนะครับซึ่งในส่วนนี้เนี่ยเราสามารถไปดูได้ที่หน้าเว็บไซต์ของ ซี ไอ เอ็ม บี ไทยเลยนะครับทีนี้เรามาสรุปกันนะครับว่าสินเชื่อบ้านแลกเงิน หรือสินเชื่ออเนกประสงค์จากธนาคาร ซี ไอ เอ็ม บี ไทยที่ผมเล่ามาทั้งหมดเนี้ยเหมาะกับใครนะครับกลุ่มแรกนะครับแน่นอนเหมาะสำหรับคนที่มีอสังหาริมทรัพย์ปลอดภาระนะครับทั้งบ้านคอนโดทาวน์โฮมทาวน์เฮาส์และมีความต้องการเงินก้อนที่ดอกเบี้ยต่ำๆนะครับต้องบอกว่าสินเชื่อตัวนี้จะตอบโจทย์มากๆครับกลุ่มที่สองนะครับเหมาะสำหรับคนที่อยากจะเริ่มต้นทำธุรกิจนะครับแล้วก็ต้องการหาเงินสักก้อนหนึ่งมาเริ่ม หรือว่าเอาเงินก้อนมาหมุนเวียนในธุรกิจเนี่ยนะครับสินเชื่อตัวนี้ก็เหมาะเหมือนกันครับและกลุ่มที่สามนะครับเหมาะมากๆสำหรับวันนี้คนที่มีหนี้หลายๆตัวอย่างที่ผมบอกไปครับไม่ว่าจะเป็นหนี้อะไรก็แล้วแต่ที่ดอกเบี้ยหลายสิบเปอร์เซ็นต์นะครับเราสามารถใช้สินเชื่อตัวนี้ในการรวมหนี้เพื่อ save ดอกเบี้ยและลดค่าใช้จ่ายที่ต้องจ่ายในแต่ละเดือนได้เลยครับดังนั้นนะครับถ้าเกิดว่าใครสนใจนะครับสามารถเข้าไปสอบถามรายละเอียดได้ที่ธนาคาร ซี ไอ เอ็ม บี ทุกสาขาเลยนะครับหรือสามารถเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่หน้าเว็บไซต์เลยนะครับเดี๋ยวเว็บไซต์ย้ำอีกทีผมทิ้งไว้ข้างล่างคอมเมนต์วิดีโอนี้ให้นะครับแต่สุดท้ายฝากไว้ทุกครั้งนะครับอันนี้สำคัญมากๆเลยนะครับว่าการขอสินเชื่อหรือว่าการกู้เงินทุกครั้งเนี่ยเราควรที่จะต้องกู้เท่าที่จำเป็น และกู้เท่าที่ผ่อนชำระไหวนะครับควรวางแผนก่อนกู้ทุกครั้ง เพื่อไม่ให้เกิดปัญหาทางการเงินนะครับแล้วมาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ